สวัสดีครับคุณผู้ชม decklist standard ที่ทุกท่านรอคอยในที่สุดก็เสร็จสักทีนะครับ อันนี้ผมก็จะเริ่มที่ตัว Dimension Police ก่อน เพราะว่า ถูกใจ deck นี้ที่สุดเนื่องจากเป็น deck ขายฝัน นะครับ คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าช่องอื่นเขาจัดกันยังไง แต่ว่า ก็เห็น เพจของ เค เอ็น เค ก็จัดท่าตัวอย่าง combo อะไรมาให้ดูอยู่หรอกก็ คนละทางกับผมเลย <laughs> เพราะงั้น deck อ่าอันนี้ผมก็เลยโอเค คิดว่าอย่างน้อยก็ไม่ซ้ำกับเพจแน่นอนล่ะนะครับ ซึ่ง deck นี้ตัวยืนหลักนะครับ ผมจะพึ่งตัวไดยูชะเป็นหลัก ส่วนเกตไดยูชะเป็นตัวรอง <laughs> หลีกไปไอตัวนี้ <coughs> เพราะว่าตัวเทียบกันระหว่างสองตัวนี้ระหว่างไดยูชะกับเกตไดยูชะ ผมรู้สึก ถ้าที่ผมลอง test มานะ ผมรู้สึกว่าไดยูชะตีกดดันได้สูงกว่ามาก เพราะว่าถ้าพลังของไดยูชะ มี สามหมื่นห้าพัน หรือสูงกว่าบวก cri สามหมื่นห้าพัน ตีสอง cri ทุก turn ทุก turn ทุก turn ซึ่งสำหรับ Dimension ตอนนี้มันทำง่ายมาก เพราะว่า ride van ปุ๊บจะได้ force van ยัดลงจะได้ force หนึ่งใบ ซึ่ง ยัดส่วนใหญ่จะยัดลง van อยู่ละ van ก็จะยืน สองหมื่นสามพัน นะครับ ถ้ามี boost แปดพัน สักตัวหนึ่ง อ่ะ อย่างนี้ สองหมื่นสามพัน บวกแปดเป็น สามหมื่นหนึ่งพัน มีโยนพลังให้ ห้าพัน อีกสักตัวหนึ่งมันก็จะตีได้ถึง สามหมื่นหกพัน ละ พอตีถึง สามหมื่นหกพัน หรือ สามหมื่นห้าพัน มันจะบวก cri ทันที เพราะงั้นมันจะตีสอง cri กับตลอดโดยที่ไม่ต้องพึ่ง critical trigger เลย นั่นเอง เลยเป็นจุดที่ผมรู้สึกว่าเป็น เป็นข้อที่ไดยูชะจะเก่งกว่าตัวเกรดไดยูชะนั่นเอง ซึ่งตัวที่จะปั๊มพลังให้นะครับ ก็จะมี ไดดากอนนะครับ ถอด soul หนึ่งชี้ unit หนึ่งใบบวก ห้าพัน ใช่ไหมวะหรือว่าชี้ van อย่างเดียว อ๋อ ถอด soul ชี้ van บวก ห้าพัน ใช้งานได้ turn ละครั้งนะครับ แล้วก็ไดเบรฟอีกตัวหนึ่ง ถอด soul ชี้ van บวก ห้าพัน เหมือนกัน นะครับ แต่ว่าไดไดดากอนจะมีอีกเทคคือถ้า van สามหมื่นห้าพัน หรือสูงกว่าพลังบวกหมื่นด้วย ส่วนไดเบรฟบอกว่าถ้า van ตี hit วิ่งเข้า soul จั่วหนึ่ง นะครับ ไม่มีอะไรมาก ไอ้นี่เป็นตัว boost เฉยๆสำหรับไดแลนเดอร์ไดแลนเดอร์บอกถ้า van พลัง สามหมื่น หรือสูงกว่าคู่แข่งห้ามเสร็จ แค่นั้นก็จะทำให้เขากัดยากขึ้นอีกนิดนึง แต่เอาจริงๆส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่หรอก เพราะว่า มักจะไม่ค่อยเสพ มักจะไม่ค่อย intercept กันเท่าไหร่อยู่ละนะครับเป็น skill บอก continue เพราะงั้นถ้าเกิด van พลัง สามหมื่น ตลอดทั้ง turn นั้น ก็จะห้ามเสพทั้ง turn ก็น่าจะเป็นอีกข้อดีอย่างหนึ่ง แต่มันก็ต้องอาศัยการปั๊มพลังเพิ่ม นั่นเอง หลักๆก็จะใช้สองตัวนี้แหละเป็นตัวปั๊มพลังเพิ่มนะครับ แต่ว่าตัวที่ผมภูมิใจ เอ้ยไม่ใช่ดิ เดี๋ยว ยังมีคอสโมบีกอีกตัวนะครับ ที่จะปั๊มพลังได้ เมื่อลง rear counter blast หนึ่งชี้ van บวก ห้าพัน ตัวคอสโมบีกบวกอีก ห้าพัน นะครับ คุณก็จะเห็นได้ว่าจริงๆ จะปั๊มพลังให้ไดยูชาสองคีย์ไม่ยากนะครับ แล้วยังมีอีกเทคหนึ่งของไดยูชาก็คือ tap rear guard ของคุณกี่ใบก็ได้ไดยูชาจะบวกพลังตามจำนวน rear guard ที่คุณ tap ไป ถ้าคุณ tap สี่ตัวก็บวกไป สี่หมื่น นั่นเอง เพราะงั้นเอาจริงๆ พลัง สามหมื่นห้าพัน นี่ไม่ใช่เรื่องยากมากสำหรับไดยูชะ ดังนั้นมันก็จะตีถึงได้ค่อนข้างง่ายอยู่ละอ่ะอย่าง ตอนนี้ สองหมื่นสามพัน ใช่ไหมครับ tap สักตัวหนึ่ง สามหมื่นสามพัน ต่อ boost เป็น สี่หมื่นหนึ่งพัน ละแค่นี้ไอ้ข้างข้างๆก็จะตีป๊อปแปะไปพลังอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่า deck นี้มันโดยธรรมชาติของ Dimension Police มันจะไม่ได้เน้น rear guard เท่าไหร่อยู่แล้วนะครับ มันอาศัย van แรงเข้าว่าไว้ก่อน เพราะงั้นต่อให้ rear guard ของเราตีขอทีละหมื่นทีละห้าพันอย่างเงี้ยก็ไม่มีผลเท่าไหร่อยู่แล้ว เพราะว่า van มันแรง นั่นเอง แต่ว่าท่าที่เราใช้ขายฝันจริงๆ ที่ผมโคตรชอบเลย ก็คือ Commander Laurel ตัวใหม่อันนี้นะครับ Laurel ใบนี้บอกว่าจ่าย counter blast หนึ่ง tap rear guard สี่ใบ เลือก unit คุณหนึ่งใบพลังเพิ่มเป็นสองเท่า และบวก critical ด้วย พลังที่เพิ่มเป็นสองเท่านั้นจะเพิ่มตามพลังของ unit ที่ถูกเลือกเมื่อใช้ความสามารถนี้ โอเค อธิบายก่อน สมมติผม ride เป็นไดยูชะเอา force ยัด van ไดยูชะพลัง สองหมื่นสามพัน ผมใช้เทคของไดยูชะก่อน tap tap หนึ่งใบบวกหมื่นเป็น สามหมื่นสามพัน แล้วใช้เทคของรอเร็ว tap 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 อย่างนี้ พลังจะพลังจะเป็น สามหมื่นสามพัน คูณสอง เป็น หกหมื่นหกพัน แต่ว่าถ้าเกิด ride ขึ้นมายืนโง่ๆอย่างนี้เลย อ่ะ ใช้เทคของ Commander Laurel tap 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 อย่างนี้ สองหมื่นสามพัน คูณสอง เป็น สี่หมื่นหกพัน เท่านั้นเอง อันนี้คือความต่าง เพราะฉะนั้นก่อนที่จะใช้เทคของรอเร็ว คุณต้องปั๊มพลังทุกอย่างที่คุณอยากจะทำก่อน เราค่อยใช้เทครอเร็วเป็นเทคสุดท้ายนะครับ เพราะงั้น คุณอาจจะใช้ไอ้สามตัวนี้ปั๊มช่วยกันยัดพลังให้ไดยูชะไปก่อนก็ได้ แล้วค่อยใช้ไดยูชะ tap เพิ่มอีกสักตัวหนึ่ง <laughs> บวกพลังให้เต็มที่ไปเลย แล้วค่อยใช้แท็กเอ้ยค่อยใช้เทคของรอเร็ว ปั๊มพลังของไดยูชะให้เป็นสองเท่าอีกทีหนึ่ง แล้วทีนี้เวลาไดยูชะตีมันจะตี มันจะตีอ่าอย่างกลับไปตัวอย่างเมื่อกี้ พลัง หกหมื่นหกพัน สามคี ผมถึงได้เรียกว่ามันเป็นท่าขายฝันไงเพราะว่าถ้าเกิดคุณเริ่มก่อน คุณขึ้นเกรดสามก่อน แล้วคุณอาจจะมีบอร์ดอยู่สักประมาณนี้ ไดยูชะพลัง สองหมื่นสามพัน นะครับ ใช้เทคของรอเร็วเลยอ่ะ tap สี่ตัว สองหมื่นสามพัน คูณสองเป็น สี่หมื่นหกพัน ตี แค่นี้แหละ สี่หมื่นหกพัน สี่หมื่นหกพัน สามคีอยู่ๆก็โดนเลย ขอ พี จี ไม่ก็ no guard ซะส่วนใหญ่ เพราะว่า trigger ที่ใส่ใน deck มันก็จะมี trigger บวกหมื่น ทางนั้นเวลาหยุดมันมันจะหยุดยากมาก คือถ้าเกิดไม่ พี จี ก็ต้อง no guard ซะส่วนใหญ่นะครับ แต่พอ no guard ที่ก็โดนไปสามคีแต่ถ้าเกิดเลือกที่จะไม่รับเลยอ่ะคุณก็ต้องขว้างขว้างมือมาเยอะแต่ขว้างมือมาเยอะกลายเป็นว่า damage คุณไม่ขึ้นเพราะว่าคุณไม่ได้รับ เพราะมันแค่ van ตีเดียวๆตัวเดียวเลย นั่นเอง มันจะอารมณ์คล้ายๆกับที่ผมเล่นสไตเคนกับโอเวอร์ลอดแต่ผมว่าอันนี้ดุกว่าเยอะเพราะว่าสไตเคนกับโอเวอร์ลอดอ่ะมันทำได้รอบเดียว แต่ไอเนี้ยกดได้ทุก turn ตราบใดที่รอเร็วกับบอร์ดของเรายังอยู่ <laughs> หรือหรือถึงจะใช้รอเร็วปั๊มสามคีไม่ได้เรายังปั๊มสองคีตีทุก turn ได้กดดันเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าฝ่ายตรงข้ามเขาจะกาดไม่ไหวแล้วก็ต้องยอมปล่อย นั่นเอง แล้วพอบวกกับการเพิ่มพลังของหนึ่ง สอง สามตัวนี้ ทำให้มันตีแรงมากแล้วยังมีอีกอย่างนึงที่จะ กวนประสาทฝ่ายตรงข้ามเขาเพิ่มอีกก็คือตัวไดมาริเนอร์ตัวนี้ไดมาริเนอร์บอกว่าเมื่อลง rear guard ถอด soul blast หนึ่งชี้ van หนึ่งใบได้ text เมื่อ เมื่อฝ่ายตรงข้ามจะการ์ดการโจมตีของ vanguard ตัวนี้เวลาเขาปาเขาต้องปา guardian จากมือลงมาสองใบคือต้องการ์ดทีละสองใบนั่นเอง ในอีกความหมายหนึ่งก็คือถ้าเกิดเขาจะปา พี จี ใบเดียวหยุดไม่ได้เขาต้องปา พี จี ใบหนึ่งกับอะไรก็ได้โง่ๆจากมืออีกใบหนึ่ง ก็จะกลายเป็นว่าเราจะกินมือเขาได้เพิ่มขึ้นนั่นเองจากที่แทนที่จะเสียแค่สองใบเพราะว่าใช้ พี จี แล้วก็ทิ้งมืออีกใบเป็นค่าคอร์สใช่ไหมครับกลายว่าต้องการ์ดเพิ่มอีกใบหนึ่งเป็นโดนสามเป็นเสียสามใบแทนเพื่อที่จะหยุดไดยูชาที่ตีสามคี ใน step อันนี้ และไดยูชาเสือกตีแรงอีก นั่นเอง แล้วก็มันไม่ใช่แค่จังหวะที่จะใช้รอเร็วเท่านั้นจังหวะเล่นทั่วๆไปตีปอแปะอย่างนี้ก็อ่ะถ้าไดยูชามันตีถึง สามหมื่นห้าพัน ลงเทคไดมาริเนอร์มาชี้ไดยูชาตีก็ได้ นะครับ สามหมื่นห้าพัน สามหมื่นห้าพัน สามหมื่นหกพัน สี่หมื่นสามพัน อะไรก็ว่าไปสองคี ขอกาดทีละสองใบ แล้วแบบคุณแล้วแบบฝ่ายตรงข้ามจะแค่มาเสพแล้วปามาอีกใบหนึ่งก็ไม่ได้ด้วยนะครับมันต้องปาจากมือสองใบ ถึงจะถึงจะกาด ได้นั่นเองแต่ว่าถ้าเกิดเขาเสพอย่างนี้ถ้าเกิดมันเสพตัวเดียวอยู่มันก็เสพได้แหละ แต่ว่าเวลาเขาเสียมือเขาจะเสียมือเยอะเวลาเจอกับไดมาริเนอร์อย่างนี้แล้วทีนี้พอมันผนวกรวมกับไอตัวไดแลนเดอร์เข้าไปอีกตัว ก็งานงอกยิ่งกว่าเดิมเพราะว่าต้องกาดจากมือเท่านั้นเลยเพราะไดแลนเดอร์มันห้ามเสพ <laughs> อะไรแบบนี้มันจะเป็นมันจะเป็นบอร์ดที่เล่นแล้วปั่นประสาทชาวบ้านเขามากนะครับผมถึงได้เรียกว่าท่านี้เป็นท่าขายฝันเพราะว่าถ้าเกิดคุณจะใช้ท่านี้ มันต้องใช้มือเยอะมากเพราะคุณต้องมีบอร์ดอย่างน้อยอะสิอย่างน้อยอะตามเนี้ยต้องหนึ่งในนั้นต้องเป็นรอเร็วด้วยแล้วตัวอื่นแบบคุณจะลงอะไรก็ลงมาเถอะ ให้มันพอไปค่าคอร์สให้กับ skill ของรอเร็วได้เพราะรอเร็วมันบอกว่าต้อง tap สี่ตัวอย่างนี้ นั่นเอง มันก็เป็นท่าที่ เป็นท่าที่เอาไว้เล่นเอาฮาซึ่งผมชอบมากก็เลยจัดมาจัดมาเพื่อที่จะเล่นท่านี้นะครับไอเวลาไปแข่งจริงทำได้แค่ไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันแหละ <laughs> แต่มันเป็นท่าที่เอาไว้กวนประสาทเขาฝ่ายตรงข้ามเขาได้สนุกมากแล้วก็บางทีอาจจะแบบตีทีเดียวอาจจะถึงตายเลยก็ได้เพราะว่ามันหวดทีเดียวก็สามคีแล้วถ้าฝ่ายตรงข้ามมีอยู่สอง damage อย่างเงี้ยออกคีใบเดียวอาจจะชนะเลยก็ได้ <laughs> มันจะเป็นอะไรที่ตลกมากเวลาเล่นแบบเล่นกันขำๆทั่วไปอย่างเงี้ยแต่ว่าเวลาไปแข่ง งานแข่งอันเนี้ยผมไม่รู้เหมือนกันว่า <laughs> ผลมันจะออกมาเป็นยังไง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นท่าหากินของ deck เลยนะครับ ส่วนอีกส่วนท่าหากินอีกอันหนึ่งก็คือตัวเกตไดไกเซอร์นี่แหละ เอ้ยไม่ใช่เกตไดยูชะพูดผิดไดไกเซอร์ยังไม่มา เทคของเกตไดยูชะบอกว่าเมื่อลงสนามแถวหน้าสามใบบวกหมื่น จนจบ turn ภาพภาพภาพอย่างนี้ แต่ว่า skill นี้จะทำงานเมื่อคุณ ride เท่านั้น สมมุติถ้าเกิดคุณ บอร์ดโบอย่างนี้ก่อน แล้วคุณ ride เป็นเกตไดยูชะลงมา มันจะบวกแค่ตัวนี้ตัวเดียว เพราะไอเนี้ยลงมาทีหลังพลังจะไม่บวก นะครับ แต่เอาจริงๆไอเทคไอเทคบนอ่ะมันมีไว้เพื่อเล่นกับเทคล่าง เพราะงั้นคุณไม่ต้องซีเรียสเวลาคุณ ride เป็นเกตไดยูชะก็ได้นะครับ เทคล่างซึ่งเป็นท่าไม้ตายที่แท้จริงของมันนะครับ ใช้งานจากบนมือ เมื่อจบ battle ที่เกรดสามของคุณโจมตี เมื่อจบ battle ที่ vanguard เกรดสามโจมตี ถ้าพลังของ unit นั้นมี สี่หมื่นห้าพัน หรือมากกว่า และ unit นั้นไม่ได้ลงสนามใน turn นี้ จ่าย counter blast หนึ่ง ride เกตไดยูชะในสภาพ stand และ unit นี้พลังบวกอีกหมื่น นั่นเอง ดังนั้นหมายความว่าคุณต้องลงค้างลงเกรดสามค้างบอร์ดเอาไว้ก่อน turn หนึ่งนะครับ แล้วพอเข้าสู่อีก turn หนึ่ง แทนที่คุณจะ ride เป็นเกตไดยูชะคุณก็ไม่ ride ไม่จำเป็น ใช้เทคอะไรก็ได้ที่จะปั๊มพลังให้เลนกลางตีได้ถึง สี่หมื่นห้าพัน ซึ่งจะรับนับรวม boost ด้วยนะครับ อย่างในเคสนี้มันจะเป็นเท่าไหร่ล่ะ สองหมื่นสามพัน บวกแปดเป็น สามหมื่นหนึ่งพัน คุณก็อาจจะต้อง tap สองตัวนี้ สองตัวเพื่อที่จะบวกพลังให้มันถึง สี่หมื่นห้าพัน หรือว่าใช้ skill ข้างๆปั๊ม หรือว่าใช้เทคของรอเร็วปั๊ม ให้มันถึง สี่หมื่นห้าพัน ให้มันเกิน สี่หมื่นห้าพัน ขึ้นไป นะครับ พอตีเสร็จปุ๊บ เรา ตีโดนไม่โดนไม่รู้ล่ะ ตายไม่ตายไม่รู้ใช้เทคของเกตไดยูชาร์จากมือ counter blast หนึ่งโดดมา ride ในสภาพ stand แล้วแถวหน้าระบบหมื่นหมื่นหมื่นอย่างนี้ แล้วเราก็จะตีต่อได้อีกทีหนึ่ง ซึ่งจะใช้ให้คุ้มจริงๆอ่ะ มันควรจะเป็น rear guard สองตัว stand อยู่ แต่พอเป็นอย่างนั้นเงื่อนไขในการปั๊มมันก็เลยจะยากนิดนึง ก็อาจจะต้องเอ่อมีข้างหลังยืน คอยโยนพลังให้อย่าง อย่างนี้อ่ะ สองหมื่นสาม สามหมื่นหนึ่ง tap ใบหนึ่งเป็นสี่หมื่นหนึ่ง อย่างนี้แล้วใช้เทคอาจจะใช้เทคของไดดากอนหรือคอสโมบีก็ได้โยนพลังให้อีกทีหนึ่งก็จะเป็นสี่หมื่นหก เวลามันรับ boost อย่างนี้ตีอ่ะพลังมันจะถึงพอดีก็โดดลงมา อย่างนี้ นะครับ แต่ว่ามันต้อง ride ค้างบอร์ดไว้ก่อน ถ้าสมมติเข้าสมมติเข้า turn มาปุ๊บอ่ะคุณ ride เป็นไดยูชาอีกใบหนึ่งไดฟอร์สอีกใบ แล้วเผอิญคุณตีพลังถึงสี่หมื่นห้าพอดี คุณจะได้คุณจะใช้เทคของเกรดไดยูชาไม่ได้ เพราะว่าคุณเพิ่งจะ ride ไปเมื่อต้น turn นี้เอง นะครับ ต้องดังนั้นคุณต้องรออีก turn หนึ่งก่อน แล้วพอเข้า turn ใหม่ห้าม ride ไม่ต้อง ride อะไรเลย ตีสดไป ถ้าพลังถึง สี่หมื่นห้าพัน โดดมาอย่างนี้ได้ มันก็จะเป็น van ลุก ประเภทหนึ่งนั่นเอง นั่นคือหลักการใช้ของตัวเกตไดยูชาผมถึงได้บอกว่าเกตไดยูชาเทียบกับไดยูชา ไม่ได้น่ากลัวเท่ามันเป็นตัวปิดมากกว่าแต่มันถ้าเกิดคุณขึ้น ride ใบแรกอย่างนี้ มันก็จะแค่บวกหมื่น บวกหมื่นบวกหมื่นอย่างนี้แต่ว่าในใน สถานการณ์ปกติทั่วไปเวลาเล่นส่วนใหญ่อะ ตอนอยู่เกรดสองอะเราจะไม่เรามักจะไม่ค่อยลงอะไรไปแห่อยู่แล้วเพราะงั้นพลังมันจะไม่บวกเวลาเรา ride เกตไดยูชาลงมามันก็เลยจะแค่บวกตัวมันเองตัวเดียว แล้วก็จบ ก็ได้ force เพิ่มอีกใบหนึ่งก็แค่นั้นก็แค่เลนกลางตีแรงๆแล้วไงอะก็ตีคีเดียวเต็มที่ก็สองคีอาใช้เทครอเร็วอีกใบหนึ่ง เลยไม่ได้น่ากลัวเท่าไหร่เมื่อเทียบกับการ ride เป็นไดยูชาก่อน นั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าเกิด ขึ้นมือสองใบอย่างเงี้ยคุณ ride ไดยูชาไปก่อนเลยแล้วถือเกตไดยูชารอไว้พอเข้าอีก turn ปุ๊บก็เตรียมใช้ได้เลย <laughs> ปั๊มพลังรอไว้ได้นั่นเองก็จะเป็นท่าปิดด้วยการ มันก็จะเป็นการใช้คริกดดันเข้าไปก่อนแล้วค่อยปิดด้วยท่า stand van นั่นเองเพราะมันมันบอกเลยว่าให้ ride ลงมาในสภาพ stand เพราะงั้นมันก็คือ van ตีรอบหนึ่งพลังถึง สี่หมื่นห้าพัน ปุ๊บ counter blast หนึ่งโดดลงมาจากมือก็จะ ride มาในสภาพ stand แบบนี้ได้ force เพิ่มอีกใบด้วยแล้วค่อยตี นั่นเอง นะครับแค่นี้ โอเคถ้าหากินหมดแค่นี้แหละมันก็จะเล่นประสานงานกันในกลุ่มอย่างนี้เท่าที่ผมเท่าที่ผมลองจัดดูนะครับเป็น combo หากิน ไม่มีอะไรมาก มันก็จะขายฝันหน่อยๆนะครับแต่เผอิญว่าคนจัดเขามีความฝัน <laughs> คือเห็นท่ามันบวกคีได้เยอะก็เลยอยากจะลองเล่นดูนั่นแหละก็เป็นท่าเล่นขำๆได้แต่ว่าถ้าเกิดคุณจะเอาความเสถียรมากกว่านี้ก็ เอารอเร็วออก <laughs> แต่ไม่รู้นะส่วนตัวผมชอบรอเร็วเวอร์ชันนี้มากเลย <laughs> ก็เลยใส่มา นั่นเอง อ่ะครับมาว่าด้วยเรื่องสัดส่วนของการ์ดที่ใช้นะครับ อ่ะวันนี้มาวางกัน ก็จะเป็นไดยูชาสี่กับเกตไดยูชาสี่แน่นอนครับเพราะว่าอันนี้เป็น deck ไดยูชา deck หุ่นยนต์ต่างมิตินั่นเองแต่นี้ยังเป็นแบบ standard อยู่เพราะงั้นจะไม่มีของเก่าๆมาใส่ด้วยนะครับแล้วก็ใส่ไดดากอนสี่กับคอสโมบีกสี่ เพราะว่าสองตัวนี้จะเป็นตัวที่ปั๊มพลัง ไม่ว่าจะในตอนต้นกลางหรือท้ายเกมก็ตามซึ่งสำคัญมากเพราะว่าถ้าเกิดพลังมันไม่ถึงมันจะเล่นเทคอะไรต่อไม่ได้ถ้าไม่ถึง สามหมื่นห้าพัน ก็ไม่มีคิถ้าไม่ถึง สี่หมื่นห้าพัน ก็โดดมาอะไรไม่ได้ถ้าไม่ถึง สามหมื่นห้าพัน ก็จะบวกพลังหมื่นไม่ได้ นั่นเองมันเลยต้องใส่มานะครับเอ่อไดเรเดอร์เป็นตัวกวนประสาทชาวบ้านเขาในใส่แค่สองพอ เพราะว่า skill skill ของมันใช้ง่ายมากถ้า van สามหมื่นปุ๊บห้ามเสพแค่นั้นเองไม่มีอะไรเลย แต่ว่ามันก็ดู plain ๆไปหน่อยแล้วก็ผมอยากจะได้ตัวที่ช่วยปั๊มพลังเยอะๆเพราะงั้นผมก็เลยใส่ ไดเรเดอร์แค่สองแล้วใส่ไดเบรฟสี่ นะครับ อย่างนี้ เพราะไดเบรฟมันถอดบวกพลังได้ van ตี hit มุด soul จั่วหนึ่งได้มันก็จะเป็นเทคเพิ่มพลังได้นั่นเองอันนี้ผมไม่ได้ใส่ไดไทเกอร์มาเพราะรู้สึกว่าอ่าใส่รอเร็วสี่ดีกว่าเพราะว่าอยากเล่นรอเร็วไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> จะเล่นท่าสามคริเฉยๆนะครับแล้วก็ไดมาริเนอร์สี่ เอาไว้เป็นตัว เอ่อลอกเรียกการ์ดเพิ่มสำหรับไดมาริเนอร์ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าไม่โอเค คุณถอดแล้วใส่เป็นไดไทเกอร์ก็ได้ หรือใส่เป็นอะไรอย่างอื่นเกรดหนึ่งก็ได้ ใส่ใส่มานะครับ แล้วก็สุดท้ายเกรดสองผมใส่เป็นแมสโพลิสเกรนเดอร์นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคุณอยากได้ shield หนาคุณใส่เป็นเอ่อมิราเคิลแดนดี้ก็ได้ ไอ้นั่นก็ shield หนาอยู่เอาไว้ใช้ได้ เพราะว่าไอ้สามใบเนี้ยคือมันเป็นช่องที่ไม่รู้จะใส่อะไร นั่นแหละก็เลยใส่เป็นเกรนเกรนเดอร์มาละกัน เพราะว่าถ้า van สองคีมันก็ตีมันจะพลังบวกห้าพัน นะครับ เป็น text continue เพราะงั้นมันก็จะพอใช้เป็นตัวตีได้ แต่ว่าถ้าเกิดคุณอยากได้ตัวการ์ดก็เป็น อย่างอื่นไปอาจจะเป็นหมื่นไม่มีเทค เพราะไอ้ใบนั้นมันจะ shield หมื่นหรือว่ามิราเคิลแดดดี้ก็ได้ shield หมื่นห้า ถ้า van เป็นเกรดสามนะครับ ตัวเริ่มยังใช้ได้แค่ โกยูชะไรทับจั่วนะครับ ซึ่งมันมันก็ให้เราเล่นอยู่แค่นั้นนั่นแหละ <laughs> โทษทีแสงลงก็เลยเห็นไม่ชัดนะครับ เป็นโกยูชะ คือมันมันมีให้ใช้แค่ตัวเดียวนี่แหละไม่ใช่อะไรหรอก ส่วน trigger ใช้เป็นแปดคีสี่ดอนะครับ ก็เป็นดอ พี จี ไปเลยเพราะว่าอยากได้ตัวเล่น ตรงเกตหนึ่งนั่นแหละ แล้วก็เป็นฮิลนะครับ ไม่มีอะไรก็ตามสูตร แต่ว่าทีแรกผมใส่หกดอแต่รู้สึกว่ามันไม่ค่อย work เท่าไหร่ นะครับ เพราะว่าถ้าเกิด ใช้ใช้ท่าสามคีตี ตีใส่ฝ่ายตรงข้ามเขาได้ ก็แทบจะวัด trigger กันตรงนั้นแล้ว ถ้าเกิดออก cri หมดแล้วเราชนะเลย ดอก็ไร้ประโยชน์ นั่นเอง ก็เลยรู้สึกว่าตีแลกหมัดไปเลยดีกว่า หรือว่าต่อให้ฝ่ายตรงข้ามเขารอด แต่ด้วยความที่ deck เนี้ยมันตีพลังเยอะมาก cri เยอะมาก เพราะฉะนั้น ดอดอไม่ดอไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่อะ <laughs> คือด้วยความที่ตัวไดยูชามันตีสองคีอยู่แล้ว และ deck นี้ wave มันไม่ได้เยอะนะครับ มันไม่ได้เพราะว่าไม่ได้ใส่ Miracle Beauty เลย ถ้าคุณสังเกต นั่นเอง เพราะงั้น deck เนี้ยผมเลยผมเลยเล่นแบบทิ้งเรื่องทำ wave ไปเลยไม่สนมาละ ขอ van แรง ขอ cri เยอะอย่างเดียวพอ แค่นั้นนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับ deck สำหรับ list ของ Dimension Police นะครับพบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ